Yo what's up ทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง GALAXIA เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้กลับมากับการ reaction นะผมพี่อิว ILLSLICK นั่นเองเป็นนี้เป็นเพลงที่ชื่อว่าตีหนึ่งที่คูเมืองนะครับผมดูภาพปกดู MV ซะก่อนนะครับผมน้องพันรักแมวนั่นเองโอ้โห ถ้าใครเล่น TikTok นะครับผมต้องเคยผ่านตาบ้างแหละคนนี้นะครับผม damage รุนแรงจัดนะครับผมทุกคนโอเคน้องคนนี้ก็เป็นคนที่เรียนอยู่บุรีรัมย์ด้วยปะอันนี้ไม่แน่ใจผมก็เป็นคนบุรีรัมย์เหมือนกันนะผมอันนี้ชื่อเพลงว่าตีหนึ่งที่คูเมืองก็เป็นอำเภอหนึ่งในบุรีรัมย์ด้วยนะครับผมคนบุรีรัมย์ react เพลงที่เป็นชื่ออำเภอที่อยู่ในบุรีรัมย์นะครับผม MV เป็นคนบุรีรัมย์อีกนะครับผมโอเคคลิปนี้จะต้อง exclusive มากๆทุกคนสามารถให้คะแนนหรือว่าออกความคิดเห็นได้นะครับผม1-10นะเพลงนี้ให้เท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมมาอ่านนะเราไปดูกันเลยดีกว่าตีหนึ่งที่คูเมืองของ ILLSLICK นะครับผมทุกคนโอเค let's go สวัสดีนะครับทุกคนอะไรอะ
Girl, you look good to me. Oh, girl, you look good to me. Oh. ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอ้ยังมันเหลือใจไอ้ปอบหันคนเมืองตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอ้ยังมันเหลือใจแต่เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน
เฮ้ยร้องเพลงด้วยเหรอ
stream ที่เขาชอบกันมีคนกดของขวัญออกไป
เอ้ย เมื่อกี้เพิ่งสังเกตว่าถ้ากดหมีแล้วเขาก็เอาหมีขึ้นมาถ้ากดหวีผมเขาก็จะเอาขึ้นมานะทุกคนเฮ้ย คลิปนี้มัน MV นี่มันมีอะไรมากกว่าที่คิด
ดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกันมีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมายแต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
เนี่ยกดมงกุฎก็เอามงกุฎขึ้นมา เฮ้ย
มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักที รอไรรีบ donate สิ ฉันอยู่ตรงนี้ไง ฉันตั้งใจมาพบเธอทั้งที่ฉันขี้อายแล้วเธออยู่ที่ไหน เห็นเธออยู่ที่ไลฟ์ฝันว่าฉันได้พบเธอ Don't you wanna be mine รอให้เธอมาไลฟ์ให้เธอมาไลฟ์ That's how she goes Girl I ain't gonna lie you look so fine in your video ฉันไม่ทำอะไรนั่งดูเธอไลฟ์
เฮ้ยร้องเพลงด้วยนะ
That's how I go 'Cause I really love your video เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกันมีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมายแต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้มัน คงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักที รอไรรีบ donate With this money ain't gonna lie For this money ain't gonna cry For this money take all your shit and set fundy I'ma die For this music I'ma cry For this music I'll be high For this music donate her and then set fundy โอ้โอ้เมืองละ I can หูตัวโอ้เมืองละโอ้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 เมากันหูเรื่องละเมากันหูเรื่องละโอ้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  Call me Uncle Ill, don't reach young wolf. Jokes on you, we love what you do. Call me Uncle Ill, don't reach young wolf. รอให้เธอมาไลฟ์ให้เธอมาไลฟ์ that's how she goes. Go I ain't gonna lie, you look so fine in your video. ฉันไม่ทำอะไรนั่งดูเธอ live, that's how I go.
damage รุนแรงจริง
Cause I really love your video. I really love ตีหนึ่งไอเข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอเข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอยังมาเหลือใจไอปอบหันคนเมืองตีหนึ่งไอเข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอเข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอยังมาเหลือใจแต่เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกันมีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมายแต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักทีรอไรรีบ donate They've been sleeping on me.
โอ้ Princess ว่ะ
Oh.
เฮียของจริงของจริง เพลงนี้ไม่ได้ใช้นิ้วจิ้มเข้ามาฟังนะ แต่ใช้หัวใจจิ้มเข้ามาฟัง โอ้ยเด้วรักแมวจับพันรักแมวพันรักแมวโหโอเค เราไปดูเนื้อเพลงกันเลยดีกว่านะทุกคน ไปดูว่า ILLSLICK พูดว่าอะไรบ้างนะครับผม เมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสเนื้อเพลงเลยจริงๆ
Girl, you look good to me.
Girl, you look good to me.
Oh, girl, you look good to me. Oh. ตีหนึ่งไอเข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอเข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอยังมาเหลือใจไอปอบหันคนเมืองตีหนึ่งไอเข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอเข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอยังมาเหลือใจแต่เลยเปิดไปดูเธอ
อันนี้ก็น่าจะเป็นภาษาเหนือไหมครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ภาษาเหนือนะครับ ตีหนึ่งไอเข้ามาในเวียง ตีหนึ่งไอเข้ามาคูเมือง อันนี้น่าจะเป็นภาษาเหนือนะครับผมไอยังมาเหลือใจแต่ อันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน
ในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกันมีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมายแต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักทีรอไรรีบ donate ฉัน
อื เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์นะครับผมดูใน stream ที่เขาชอบกัน มีคนกดของขวัญเอาไปให้เธอตั้งมากมาย แต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้แล้วผม มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักที รออะไรรีบ donate สิครับผม โอ้โห นี่พี่อิวสายเปย์ครับผม
อยู่ตรงนี้ไง ฉันตั้งใจมาพบเธอทั้งที่ฉันขี้อายแล้วเธออยู่ที่ไหน เห็นเธออยู่ที่ไลฟ์ฝันว่าฉันได้พบเธอ Don't you wanna be mine?
ฉันอยู่ตรงนี้ไง ฉันตั้งใจมาพบเธอทั้งที่ฉันขี้อาย แล้วเธอล่ะอยู่ที่ไหน ฉันเห็นเธออยู่ที่ไลฟ์ ฝันว่าฉันได้คบกับเธอ you don't wanna be mine นะผม don't you wanna be mine นะผม เธอไม่อยากเป็นของฉันเหรอ อะไรประมาณนี้
รอให้เธอมาไลฟ์ให้เธอมาไลฟ์ That's how she goes. Girl, I ain't gonna lie, you look so fine in your video. ฉันไม่ทำอะไรนั่งดูเธอไลฟ์ That's how I go. 'Cause I really love your video.
รอให้เธอมาไลฟ์ให้เธอมาไลฟ์ That how she go. Girl, I ain't gonna lie, you look so fine on your video. ออกประมาณว่ารอให้เธอมาไลฟ์อย่างเดียวนะครับผม ผมพูดจริงนะ คุณโคตรดูดี คุณโคตรน่ารักเลย ในคลิปของคุณนะประมาณนี้ ฉันไม่ทำอะไรนั่งดูเธอไลฟ์ That's how I go นะครับผม 'cause I really love your video นะครับ Damn.
ไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกัน มีคนกดของขวัญออกไปให้เธอตั้งมากมาย แต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
ท่อนนี้ก็ซ้ำนะ หมายถึงว่าร้องซ้ำ
มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักที รอไรรีบโดน
รอไรรีบ donate สิ
With this money ain't gonna lie. For this money ain't gonna cry. For this money take all your shit and set fundy I'ma die. For this music I'ma cry. For this music I be high. For this music donate her and then set fundy โอ้โอ้มึงละ
I'm fly with this money นะครับผม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะ ไม่ชัวร์น่าจะแปลว่าผมบินไปพร้อมกับเงินอ่ะ โอเค ผมไม่แปลภาษาอังกฤษแล้วกัน ผมแปลไม่เก่งว่ะ I'm die for this music. I'm a cry for this music. I be high for this music.
Ooh, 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 ooh. Call me Uncle Ill, don't wish young wolf. Jokes on you, we love what you do. Call me Uncle Ill, don't wish young wolf. รอให้เธอมาไลฟ์ให้เธอมาไลฟ์ That's how she goes.
ก็ประมาณนี้แล้วกันผมเนื้อเพลงผมก็อาจจะไม่รู้มากนะครับผมแต่ผมมา reaction เพลงนะก็อาจจะมาดูเนื้อเพลงเล็กน้อย ภาษาอังกฤษนี่ผมขอยอมนะครับผม <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะครับ โอเค ถ้าถามว่าเพลงนี้เป็นไงก็น่าจะเต็ม10นะครับผมหมายถึง MV อะ <laughs> เพลงก็ 8.5 แล้วกันนะโอเคระหว่าง 8 กับ 9 นะ 8.5 นะครับทุกคนเพลงนี้ก็เอาไว้เลยครับเอาไว้ฟัง relax นะครับผมหลังจากที่ผมฟังเพลงหนักๆมาอย่างเช่นเบสหนักๆหรือว่าเพลงที่มันมากๆนะครับผมมาฟังเพลงนี้ไว้ relax ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพลงนี้สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี่เลยนะครับผม1 ถึง 10 ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมเพลงเท่าไหร่ MV เท่าไหร่คอมเมนต์มาเลย ผมเชื่อว่า MV ทุกคนให้เต็ม 10ว่ะ <laughs> ก็อยากให้ผม reaction เพลงไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะคลิปนี้ผมไปแล้วเจอกันในคลิปหน้า let's go.